Gulf Energy Development นะครับก็เป็นความชัดเจนในเชิงตัวเลข หลังเมื่อวานก็มีการแจ้ง ซี โอ ดี นะครับโครงการโรงไฟฟ้า GSRC ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นหน่วยผลิตที่ สี่ หน่วยผลิตสุดท้ายของโครงการนะครับซึ่งกำลังการผลิตรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์ตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็หลังจากนี้จะเป็นการเปิดฉากนะฮะทยอย ซี โอ ดี
อือฮึ
อีกหนึ่งโครงการที่เป็นไอ
ครับ
พี พี เหมือนกัน สองพันห้าร้อย เมกนั่นคือตัวของโครงการโรงไฟฟ้าปลวกแดงนะครับหรือว่า
อ่า ครับ
จี พี ดี
อืม
ก็จะมีการทยอยนะฮะในส่วนของยูนิตแรกเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป
ครับ
แล้วก็จะเป็น
อ่า
pattern เดิมเลยครับ
อ่า
มีนา หกหก ตุลา หกหกมีนา
ครับ
หกเจ็ด แล้วก็ตุลา หกเจ็ด
อ่าใช่นะครับอันนี้ก็เป็นการรับทยอยในแง่ของการ ซี โอ ดี ก็มีและพร้อมกันนี้ก็เป็นการรับรู้รายได้ไปด้วยเพราะอย่างกรณีของล่าสุดเนี่ย G ตัวของ GSRC นะครับก็เอาง่ายๆคือหน่วยต่อละหน่วยลงต่อหน่วยของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับล่าสุดอย่างหกร้อยกว่าเมกะวัตต์เนี่ยจะคิดเป็นกำไรนะฮะต่อปีเนี่ยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นรวมสี่หน่วยก็ตกประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทต่อปีในแง่ของการรับรู้กำไรนะครับจากโรงไฟฟ้าดังกล่าวนั่นเองนะครับ
นี่โครงการเดียวนะ
โครงการเดียวใช่ไหม
โครงการเดียวนะ
อ่า
สี่ยูนิตนี่ปีละ ห้าพัน ล้านเฉพาะกำไร
ปีละ อ่าเฉพาะกำไร
อ่ะนะฮะก็เดี๋ยวอย่างที่กราบเรียนครับว่าไอ้ห้าไอ้สองพันห้าร้อย
ครับ
หลังเนี่ย
อ่าฮะ
สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์หลังเนี่ยก็จะทยอย
ครับ
ซี โอ ดี หลังจากนี้ด้วยก็นั่นแปลว่าเป็นการรักษาการเติบโต
อืม ครับ
ที่มั่นคงไปอย่างน้อยๆคืออีกสองปี
อ่าใช่
สอง ปีก็จะแบ่งเป็นงวดครึ่งปีเนี่ยทั้งหมดสี่งวดด้วยกัน
อ่าใช่ครับ
นะฮะที่จะมีปัจจัยเข้ามาสนับสนุนผลประกอบการเพิ่มเติมเอาละครับจับตาดูเมื่อวานราคาหุ้น
อืม
GULF เองก็เป็นหนึ่งหุ้นนะฮะที่ปรับลดลง
ครับ
ไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับลงไปถึงประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็วันนี้จับตาดูในแง่ของการ rebound ก่อนนะครับแล้วก็สำหรับการสะสมเพื่อลงทุนตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไปแน่นอนฮะเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีแนวโน้มการเติบโตโดดเด่นที่สุด
ครับ